สวัสดีครับพบกับรายการจิบกาแฟคุยดาบ โดยเอโกไทยนะครับทางช่องเฟนสวอต วันนี้ก็มาถึง อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ อี พี เจ็ด ให้ชื่อ ตอนว่า ดาบทหารลำพูน หรือดาบลำพูนธรรมดานะครับ ก่อนอื่นเราจะไปคุยเรื่องดาบลำพูนเนี่ยก็เดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้กลุ่ม ของทางแอดมินนะครับกลุ่มตลาดศาสตรา ลองหาใน Facebook ได้นะครับ พิมพ์คำว่าตลาดศาสตรา จะมีกลุ่มที่เพื่อนๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่อง อ่าศาสตราวุธโบราณดาบหอกง้าวทั้งหมดนะครับ และมีการแบ่งปันกันในกลุ่มด้วยตอนนี้ทางกลุ่มกำลังจัดกิจกรรมอยู่นะครับก็มีแจกรางวัลอยู่สี่รางวัลก็คือเชือกใยพลอยสองเส้นนะครับเชือกมัดสายดาบ แล้วก็ น้ำมันไว้ทาดาบตาคุณหลวงของช่างจันนะครับ กติกาก็ง่ายๆเหมือนแทงหวยเลยครับเอางวดวันที่สิบหกนี้สองตัวใคร อยากได้ก็ไปร่วมสนุกได้กติการายละเอียดก็อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้วันที่สิบสองและอีกสี่วันหวยจะออกละนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ก็แค่ ง่ายๆกติกาคือแค่แชร์กลุ่มไปแล้วก็ใส่หมายเลข ที่ตัวเองต้องการจะแทงนะครับถ้าถูกก็เดี๋ยวทางแอดมินจัดส่งให้นะครับเรียงลำดับตามคนถูกก่อนนะครับ ก่อนอื่นจะไปคุยเรื่องดาบลำพูนก็ขอจิบกาแฟสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะก่อนเราจะไปคุยถึงเรื่องดาบทหารหรือว่าดาบลำพูนธรรมดาเนี่ยเรามาดูลักษณะเด่นของดาบลำพูนก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับ ทางคนที่ยังไม่ค่อย มีความรู้เรื่องดาบมากนะจะได้รู้รายละเอียดครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกก่อนนะครับอันนี้ก็คือ เป็นลักษณะอ่าเห็นไหมครับดาบลำพูนก็จะใบโค้งๆอย่างนี้นะครับ วิธีสังเกตก็คือใบโค้งแต่ว่าใบจะ โค้งลักษณะการโค้งแตกต่างกับดาบลำปางลองไปดูนะครับ จุดเด่นก็คือนี่ ตะหวานะครับอันเนี้ย จะน่าจะมีคนหลายคนทำคลิปละนะครับ ตะหวาจะเป็นตะหวาถ้วยแบบนี้นะครับคอจะลึกแต่ถ้าเป็นของดาบลำปางจะเป็นตะหวา อ่าค่อนข้างบางกว่านี้เยอะนะครับ เขาจะเรียกเป็นตะหวาตะหวาแบนก็ได้อะแต่วันนี้จะเป็นถ้วยนะครับสังเกตดูง่ายๆจะเป็นถ้วยใหญ่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะเด่นของดาบลำพูนนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าดาบลำพูนทุกเล่มจะมีตะหวาหมดที่ไม่มีตะหวาก็มีนะครับอันนั้นก็ต้องไปหัดสังเกตอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ อ่ามันก็จะเห็นชัดๆนี่ก็คือเป็นตะหวานะครับอันนี้ดาบเล่มนี้ของเดิมหมดนะครับ สภาพก็ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ เล่มนี้ก็มีตะหวาเหมือนกันนะครับอาจจะ ดูเกะกะไปนิดนึงนะครับตั้งโชว์ไว้ก่อน อันนี้ก็มีตะหวาอยู่นะครับอ่านี่ก็เป็นดาบลำพูนเหมือนกัน อ่าทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นที่ตามหัวข้อชื่อ อี พี นะครับดาบทหารลำพูน หรือว่าดาบลำพูนทั่วไปนะครับอ่า นี้ก่อนเราจะไปย้อนความถึงเอ๊ะทำไมถึงไปสันนิษฐานว่าเป็นดาบทหารลำพูนนะครับ คือคำว่าดาบทหารลำพูนเนี่ยก็ต้อง ย้อนกลับไป ถึง จะเกริ่นนำก็คือย้อนไปถึงอ่าเจ้าผู้ครองนครลำพูนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะมีเก้าพระองค์ด้วยกันนะครับ ก็พระองค์สุดท้ายนี่ก็ ก่อนการปกครองสองสี่เจ็ดห้านะครับสองสี่เจ็ดห้าก็ประมาณเก้าสิบปีละนะครับที่ว่าเปลี่ยนระบบการปกครองมาเป็นระบบ ราชการจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดแทน อ่าทีนี้พอเราพูดถึง รู้ว่าเก้าสิบปีที่เปลี่ยนแปลงมาแล้วเนี่ยครับ พอพูดถึงเจ้าทางเหนือก็ต้องพูดไปถึงคุ้มที่เราชอบเรียกว่าคุ้มเจ้าคุ้มเจ้านะครับ เอ่อคำว่าคุ้มเนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยใช้เฉพาะเจ้าที่เป็นบ้านคือเป็นที่พักอาศัยของบ้าน เอาง่ายๆว่าสามัญชนคือเป็นเป็นวังเจ้านั่นแหละนะครับจะใช้เฉพาะคำว่าคุ้มเนี่ยจะใช้เฉพาะของเจ้าผู้ครองนครกับเครือญาติเท่านั้นประมาณนั้นนะครับ อ่าทีนี้ไป ข้อมูลมาเนี่ยเอ๊ะทำไมถึงเรียกดาบทหารลำพูนนะครับ เพราะว่าเอาเล่มแรกก่อนแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตวางนะครับมันเกะกะไปนิดนึง อ่าเดี๋ยวดูเล่มนี้ก่อนนะครับ อ่าอันนี้เล่มนี้เดี๋ยวลองมาวัดความยาวกันดูนะครับ อ่าเล่มนี้ ใบยี่สิบนิ้วนะครับ ด้ามก็อยู่สิบนิ้วนะครับ สันหนาเก้ามิลนะครับ อันนี้ฝักเดิมนะครับเล่มนี้ก็ได้มาสภาพเดิมนะครับอาจจะให้ดูในฝักก่อน นี่ช้าๆอ่าอันนี้ฝักเดิมนะครับเนี่ยมี อ่ามีหมุดมาอยู่ฝั่งนี้จะเห็นหมุดอยู่นะครับอันนี้คือเป็นหมุด หมุดพวกนี้จะนิยมในทางลำพูนลำปางนะครับติดเข้ามานะครับ อันนี้หน้าอันนี้มีจานมานะครับน่าจะมาจานที่หลังเนี่ยครับ พอนี้อยู่กับใน น่าจะอยู่ในวัดมาก่อนอันนี้จานไม่แน่ใจว่าเป็นลงจานหลังหรือจะทีหลังหรือว่าลงไว้ก่อนเลยครับนะครับ อันนี้ก็เป็นหวายเดิม ตอนแรกก็หวายสมบูรณ์นะอันนี้เป็นอุทาหรณ์เลย หวายมันกรอบมากเขาแพ็คมาติดแน่นมากเวลาแกะมันหลุดไปกับที่ที่แกะเลยนะครับอันนี้หวายหลุดแต่ผมก็ไม่ได้ซ่อมหาไม่เจอไม่รู้เก็บไว้ไหนนะครับหลุดไปอันหนึ่ง แต่ก็ยังสภาพเหมือนเดิมหมดนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นด้ามหวายด้ามก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะกรอบละนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าทีนี้มาดูลักษณะใบดาบนะครับ ใบดาบเนี่ย จะตอกลายแบบค่อนข้างละเอียดนะครับถ้าเห็นนี่จะคือจะเป็นร่องเลือดคู่นะครับเล่มนี้อันนี้เขาเรียกร่องเลือดนะครับเนี่ยหนึ่งสองเป็นร่องเลือดคู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นใบดาบร่องเลือดคู่นี่ โคนดาบตอกไว้สวยมากนะครับ อ่าอันนี้สันดาบเนี่ยเห็นเห็นการฝังตองไหมครับ อันนี้ที่สอบถามครูบาอาจารย์มาถ้าตองลักษณะแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะเป็นการฝังแบบตองหลวงนะครับเป็นช่างหลวง มีไหมครับลองดูดาบตัวเอง ที่ฝังอ่ะมีตองยาวแบบนี้ไหมนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็คือเป็นสันดาบ อ่าที่เขา เป็นข้อสันนิษฐานกันก็คือนี่ ตานี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่า กล้องอยู่ไหนเอ่ยอ่านี่ อันนี้เขาเรียกตาประจำยาม หรือในลายไทยคือตาสามยามนะครับ จะเป็นตาที่เขาเขียนไว้ตาม ผนังโบสถ์ตามประตูตามที่สถานที่สำคัญสำคัญนะครับเพราะว่าเอาไว้ป้องกัน โจรผู้ร้ายหรือเอาไว้ป้องกัน สิ่งไม่ดีนะครับ อันนี้ก็คือมีที่มาที่ไปจากตาสามยามนะครับเห็นไหมครับ แต่ว่าทางในวงการดาบเราจะเรียกตาประจำยามนะครับ ดาบเล่มนี้ทำให้ผมอยากค้นหาว่าเอ๊ะทำไม เขาถึง บอกว่าเป็นดาบทหารลำพูนตาดาบ ทหารลำพูนเป็นทหารยามลำพูนหรือว่า ทหารพลเรือนนะครับ เนี่ยพออยากรู้เนี่ยเพราะบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันดาบลำพูนธรรมดาอันนี้ก็ไม่ไม่ได้เถียงใครเลยนะครับแค่ต้องการหาข้อมูลมาพูดคุยกัน เอ่อ ผมก็ได้อันนี้เล่มนี้ถือเดินทางไปทางเชียงใหม่เลยนะครับไปหาครู ที่เคารพไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยว ผิดถูกยังไงไม่อยากให้ไปรบกวนถึงท่านนะครับ ก็ถามเอ๊ะทำไมเนี่ยเพราะว่าถามหลายๆคนแล้วถึงบอกเป็นดาบทหารลำพูนเป็นทหารยามลำพูนที่ เอ่อใช้อยู่ในคุ้มหลวงนะครับก็เลยเอ๊ะทำไมแล้วมันไม่มีใครรู้เลยว่า มันใช้อยู่ในคุ้มหลวงยังไงนะครับ สอบถามใครก็บอกว่าเป็นเรื่องเล่าสืบกันมานะครับ เอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ไปนั่งพูดคุยมาเนาะก็ ค่อนข้างชัดเจนว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนมากดาบ ตาประจำยามเนี่ยนะครับ เอ่อ เล่มนี้ครูเขาบอกว่า สาเหตุที่มาของดาบประจำยาม ตาประจำยามตัวเนี้ย เป็นของคุ้มเจ้า องค์ที่แปดนะครับ เอ่อเป็นคุ้มลังกาพินอ่าอันนี้ถ้าคนเหนือน่าจะพอรู้จัก คุ้มลังกาพินเนี่ยก็เป็นคุ้มเจ้า องค์ที่แปดของลำพูนนะครับ อยู่ในคุ้มเพราะอะไรเพราะว่าลูกหลานมีชื่อนะครับแต่ผมไม่อยากขอเอ่ยชื่อ ลูกหลานของ อ่า คนอ่าเจ้าองค์ที่แปดแล้วกันผมนะชื่อเจ้าเหมอะไรเนี่ยเหมพินทุภัยจิตเนาะ เรียกว่าพระองค์ที่แปดแล้วกันลูกหลานของเขาเนี่ยที่อยู่ในคุ้มลังกาพินเนี่ย บอกว่าดาบลักษณะนี้เนี่ย มีอยู่ในบ้านเขามาตั้งแต่รุ่น ของ อ่าพระเจ้าองค์ที่แปดละอยู่ในบ้านมามีประมาณ สามสี่ เล่มนะครับที่เห็นเป็นตานี้นะครับ แล้วก็เก็บไว้เป็นสมบัติในคุ้มของเขา ทีนี้ มันก็มีอยู่ที่ครูที่ผมนับถือเนี่ยอยู่อีกประมาณ สองเล่มนะครับที่แกบอกผมก็เคยเห็นละที่เป็นตาประจำยามแบบนี้นะครับ สาเหตุก็คือว่าทางลูกหลานเนี่ยเขามาขอซื้อ เพราะว่าอยากจะได้เก็บกลับไปเป็นสมบัติของตระกูลนะครับ ก็เลยเล่าที่มาที่ไปว่าเนี่ยดาบอันนี้เนี่ยเป็นดาบของทหารที่ใช้อยู่ใน คุ้มลังกาพินนะครับก็คือเป็นที่มาที่ไปอย่างนี้นะครับอันนี้ผิดถูกก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูก็ได้ว่า เจ้าผู้ครองนครลำพูนเนี่ยมีกี่กี่องค์นะครับ หรือว่าลองดูง่ายๆว่าถ้าใครบอกมันไม่ใช่เนี่ยตาเนี่ยคุณเห็นสักกี่เล่มนะครับตาประจำยามเนี่ยอยู่ที่ใครบ้างอ่าในวงในวงการเนี่ยคุณเห็นกี่เล่มเอางี้ดีกว่านะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นเล่มเล่มตาประจำยามนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงสันนิษฐานว่าเป็นดาบ ทหารลำพูนนะครับ เอ่อถ้าให้เดาอายุเนี่ยเมื่อกี้เราบอกกันไปแล้วนะว่า เจ้าของนครลำพูนเนี่ยเมืองลำพูนเนี่ยองค์สุดท้ายองค์ที่เก้าเนี่ยก็ในรัชกาลที่มีการเปลี่ยนการปกครองสองสี่เจ็ด ห้าก็เก้าสิบปีละอันนี้องค์ที่แปดอ่ะก็อย่างน้อยมีร้อยปีขึ้นนะครับเพราะว่าดาบอยู่ในสมัยองค์ที่แปดนะครับ ก็อาจจะมี ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบปีได้นะครับ อ่าอันนี้คือคือเล่มตาประจำยามนะครับ อ่าทีนี้มาอีกเล่มหนึ่งเป็นดาบลำพูนเหมือนกันเอ๊ะทำไม ถึง เรียกว่าเป็นดาบทหารลำพูนนะครับ เล่มนี้ผมก็ได้มาโดยบังเอิญนะครับเนี่ยเล่มนี้มาวัดดูว่าใบยาวเท่าไหร่นะครับ ยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับเล่มนี้ ด้าม สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อ่านี่ให้ดูลักษณะดาบก่อนอ่าดูลายดาบนะครับ เป็นร่องเลือดคู่เหมือนกันแล้วก็ไม่ใช่ร่องไม่ใช่ร่องบางนะครับร่องลึกมากนะครับทั้งสองเล่มเนี่ยเป็นร่องลึกมากนะครับอันนี้ให้ดูกกดาบ นะครับ อันนี้เป็นดาบตาเต่านะครับ นี่ แต่สังเกตให้ดี เต่ามีหัวเต่ามีหางนะครับ เคยเห็นไหม อ่าถ้าเห็นก็ลองเอามาโชว์กันดูนะครับเต่ามีทั้งหัวมีทั้งหางนะครับ การฝังตองก็เป็นตองแผ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ดูลวดลายดาบนะครับ อันนี้เป็นปลายไว้นะครับอันเมื่อกี้เล่มเมื่อกี้ก็ปลายไว้ อ่าครับงามหงายอยู่แล้วนะครับดาบพวกนี้ ตั้งเด้งๆเลยนะครับ อันนี้เป็นดาบที่สวยมากเป็นใบดาบที่สวยมาก นะครับ อ่าให้ดู ทีนี้ดาบเล่มนี้ทำไม อ่า ทางภาคเหนือและครู เอาบางสายแล้วกันเนาะ ท่านบอกเป็นดาบทหารลำพูนอ่าเพราะลักษณะเด่นอ่ะเดี๋ยวนิดนึงนะครับอันนี้ผมได้ดาบมาสภาพเดิมนะฝักนี่ก็ฝักเดิมนะ อันนี้ ครูโอพรชัยตุ้ยดงบุรณะฝักหวายให้นิดนึงหวายมันหายนะครับ มีมาแต่ฝักนะครับก็ยังเป็นฝักเดิมอยู่นะครับ อ่า จุดสังเกตก็คือ หนึ่งนะครับงานตอกเนี่ยเป็นงาน ตอกรายละเอียดที่เขาบอกนะ อย่าไป เชื่อเชื่อหรือไม่เชื่ออีกเรื่องนึงนะครับ สองเนี่ยคือตองสันดาบเนี่ยจะเป็นตอกตองลักษณะนี้นะครับแผ่นใหญ่ อ่านะครับ และจุดสังเกตที่เขาวิเคราะห์กันว่าเป็นดาบทหารลำพูนก็คือ ตะหวาลำพูนลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็น ตะหวาที่ มีแผ่นโลหะรองเป็นหลายๆชั้นนี้ประมาณสี่ชั้นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของเนี่ยแต่ว่าตัวนี้มันไอ้ธนุ บูรณะไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ย มีตะหวามีแผ่นประมาณสี่แผ่นนะครับเนี่ยรองอยู่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยที่สอบถามมาก็คือว่าดาบที่เขาเจอเนี่ยอยู่ใน คุ้มหรือว่าอยู่ในที่มันมีที่มาที่ไปเนี่ยมันจะมีลักษณะการเข้าตะหวาแบบนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ข้อมูลถูกถูกผิดอย่าไปอ้างอิงนะครับแค่เอามาคุยเล่าสู่กันฟังว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยดาบอันนี้ก็ด้ามเดิม ผมก็เพิ่งเคยเห็นสองเล่มนะเล่มแรกอยู่ที่ผม เล่มที่สองอยู่ที่ ครูโออีกเล่มน่ะน่าจะอยู่ที่พี่รามนะครับแต่ว่าเห็นแค่รูปนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ของใครมีก็ลองเอามาโชว์กันดูนะครับ อ่าอันนี้ก็ของเดิมหมดนะครับ อันนี้เป็นใบยี่สิบเอ็ดนิ้วลำพูนนะครับ อ่า สวยมากนะครับเล่มนี้ อ่าทีนี้พอพูดถึงดาบทหารลำพูนเนี่ย มันก็จะมีอีก อันนึงที่ผมบอกว่าที่เขายอมรับกันก็คือว่ามีตอกตาคำว่าทหารลำพูนไว้เลยนะครับซึ่งอันนั้นนะผมยังไม่มีนะครับ ก็จะมีอยู่ที่อาจารย์ ท่านหนึ่งที่เขาเก็บไว้อยู่ประมาณ หกเจ็ด เล่มนะครับ แล้วก็ของ ทาง นักสะสมรุ่นใหญ่ที่เชียงใหม่ค่อนข้างมีอยู่ประมาณสัก ไม่ถึงสิบเล่มที่เห็นอยู่นะครับอันนั้นเขาจะตอกตาชัดเจนว่าเป็น คำว่าทหารลำพูนเลยที่ฝักกับตัว ปอกนะครับตรงนี้ใครเห็นก็ไปดูนะครับตรงปอกตรงนี้นะครับ อันนั้นก็คือว่าชัดเจนว่าเป็นดาบทหารลำพูน แต่ก็มีแค่ประมาณสิบเล่มนะครับ ซึ่งจะมีมากกว่านั้นอาจจะเป็นดาบที่มันอายุเยอะแล้วอาจจะฝักชำรุดไปหรืออะไรไปแล้วมันไม่เห็นตาแล้วนะครับก็คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับ ทีเนี้ยมันก็บางคนก็จะสงสัยเอ๊ะทำไม ตาเต่าเห็นแต่อยู่อันนี้เล่มนี้นะครับตาเต่าเห็นแต่อยู่ที่ ลำปางทำไม ไปเป็นดาบลำพูนได้นะครับ จริงๆเนี่ยตาเต่าผมก็ลองสอบถามแต่ไม่อยากจะ ลงลึกมากเพราะยังไม่รู้จริงมากนะครับเรื่องตาเต่าเนี่ยก็คือน่าจะมี เอ่อเพี้ยนมาจากตาประจำยามนะครับซึ่งตาเต่าเนี่ย ที่ลำพูนก็มีเป็นเต่าแรกๆจะอาจจะมาจากลำพูนนะครับเพราะว่าใช้ใน เหมือนกับดาบอย่างเงี้ยเขาสั่งใบดาบมานะครับสั่งใบดาบตีมาแล้วก็มาเข้าด้ามอาจจะมาเข้าด้ามเป็นงานหลวงหรืองาน เอ่อของ ของทางราชการอะไรเงี้ยครับก็คือสั่งใบดาบมาแล้วมาเข้าตะหวาเข้าอะไรเนี่ยเข้าด้ามเองอย่างเงี้ยครับมันหลากหลายมากนะครับแต่ว่านี่เป็นเต่าเต่าลำพูนนะครับไม่ใช่เต่าลำปาง เนี่ยครับอันนี้เป็นเต่าลำพูนนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะรวบรวมเรื่องตาเต่ามาที่มันชัดเจนมาคุยอีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้ก็ คงจะจบ อี พี เจ็ด ประมาณนี้เนาะอาจจะรีบไปนิดนึงเดี๋ยวจะมีแขกมาที่บ้านนะครับ ก็ตามสัญญาว่าวันเสาร์ อี พี ละ หนึ่งเรื่องเอามาพูดคุยกันนะครับ เรื่องดาบทหารลำพูนเนี่ยผมเอามาเล่ามาคุยนะครับอย่าไปเป็นดราม่าว่ามันผิดมันถูกนะมันมันอาจจะผิดก็ได้มันอาจจะถูกก็ได้นะครับ ก็เป็นข้อสันนิษฐานเนาะเพราะเราเล่นดาบเนี่ยเราก็ต้องศึกษาประวัติไปด้วยถึงจะสนุกนะครับ อย่าไปเอาจริงเอาจังถึงกับเสียพวกเสียฝูงไปนะครับ รักๆกันไว้นะครับประเทศไทยโอเคครับสวัสดีครับผม